ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ที่ต้องบอกต้องกล่าวเพราะว่า วันเวลาผ่านไป จากวัยหนุ่มมาถึงวัยชรา ซุ้มเสียงมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าบางคนเป็นแฟนรายการผมมานะหลายสิบปีเพราะว่าผมก็จัดรายการมาแล้ว นะครับ40 กว่าปีแล้ว เริ่มตั้งแต่ AM นะมา FM มาสถานีโทรทัศน์จนกระทั่งสื่อโซเชียลมีเดียที่ท่านสะดวกฟังตรงไหนก็เชิญนะครับและระยะนี้เรากำลังคุยกันเรื่อง การปลูกถั่วเขียว นะซึ่งนำเสนอถั่วเขียวพันธุ์ดี 6 สายพันธุ์ที่จัดแสดงนิทรรศการในงานเกษตรกำแพงแสนโดยภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรนะครับ แล้วผมก็แนะนำวิธีการปลูกถั่วเขียวจนกระทั่งถึงการ เก็บเกี่ยวแล้วก็ดูแลรักษาเมล็ดพันธุ์ คราวนี้อะไรครับที่เป็นอุปสรรคใหญ่ ในการที่เราปลูกถั่วเขียว พี่น้องครับ การปลูกถั่วเขียวนั้น ก็ ปัญหาและก็อุปสรรคใหญ่ ก็จะเป็นเรื่องของ โรค แล้วก็ แมลง ศัตรู นะครับ โรคแล้วก็แมลงศัตรู ก็แล้วแต่ว่าท่านปลูกฤดูไหนกัน นะครับ เอาเรามาไล่ดูปัญหาของ แมลงแต่ละชนิดก่อนที่จะมาเข้า ทำลายถั่วเขียวของเรานะฮะ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่ เราปลูกถั่วเขียว นะฮะ ก็จะมี แมลงอย่างพวก เพลี้ยอ่อน นะครับ เพลี้ยอ่อนถั่วนั้น ก็เข้าทำลายได้ หลายระยะ นะครับก็คือ ระยะที่ แตกยอดอ่อน ของถั่วเขียว บางทีเพลี้ยอ่อนก็ไปดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอด หรือระยะ กำลัง ออกดอก นะครับ มันก็ทำลายดอกได้ดูดกินน้ำเลี้ยงที่ดอก หรือแม้กระทั่งถั่วเขียวติดฝัก ฝักยังเขียวๆอยู่เนี่ย ก็อาจจะมีเพลี้ยอ่อนมาดูดกิน นะครับก็ทำให้ฝักหงิกฝักงอใบหงิกใบงอเสียรูปเสียทรงเสียหายหมดนะฮะ นี่ก็ ปัญหาจากเพลี้ยอ่อนเดี๋ยวผมค่อยแนะนำทีเดียวนะฮะว่าเราจะป้องกันด้วยสารอะไรอย่างไรนะครับ นอกจากนั้น ระยะที่ ถั่วกำลังเจริญเติบโตทางใบ ก็อาจจะมี หนอน อย่างเช่น หนอนกระทู้หอม พวกหนอนกระทู้หอม โดยธรรมชาติมันก็จะ กัดกินใบ นะฮะกัดกินใบ หนอนกระทู้ผัก อันนี้ จะทำลาย นะทุกระยะการเจริญเติบโต คือมันจะกัดกินทั้งใบ ทั้งดอก แล้วก็ฝักอ่อน นะพอกลางวัน มันก็จะหลบซ่อน อยู่ในดิน อันนี้ จะพบมากในช่วงถ้าเราปลูกช่วงฤดูแล้งประมาณมกรากุมภามีนาเนี่ยจะเจอเยอะพวกหนอนกระทู้ผัก นะครับ แล้วก็ อันนี้เราก็ต้องหมั่นสำรวจตรวจสอบดูนะครับ นอกจากนั้น ก็ยังมีหนอนม้วนใบ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว นะมันก็เอาใบมาม้วน หลบซ่อนตัวของมันอยู่ นี่ สามหนอนนะหนอนกระทู้หอม นะแต่ว่ามันกินถั่วเขียวนะมันชื่อหนอนกระทู้หอมก็จริงนะหนอนกระทู้ผักหนอนม้วนใบ และ ที่มันแสบมากๆก็คือหนอนเจาะสมอฝ้าย นะครับโอ้ยหนอนตัวนี้ร้ายครับ นะลอกคราบ5 ครั้ง พอเลยระยะวัยที่2ไปแล้ว บางทีฉีดยูฉีดยาก็จะเอาไม่ค่อยอยู่เพราะพอหนอนฟักออกจากไข่ใหม่ๆ เราต้องฉีดพ่นป้องกันกำจัดเลยพวกหนอนเจาะสมอฝ้ายนั้น มันจะเจาะ นะ เมล็ด แล้วก็กินฝัก มันจะเจาะเข้าไปในฝักถั่วแล้วก็ไปกินเมล็ดถั่ว นะครับท่านผู้ฟังครับ แต่ว่านอกจากหนอนเจาะ สมอฝ้ายแล้วเนี่ย มันก็ยังมีหนอนเจาะฝักถั่วที่ชื่อว่า หนอนเจาะฝักถั่ว มาลูก้า นะครับ จะระบาด ระยะที่ กำลังออกดอก แล้วก็ติดฝัก โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงปลายฤดูฝน ประมาณเดือนสิงหา กันยาตุลา เนี่ย มันจะเริ่มสร้างใย พันช่อดอก อาศัย อยู่ข้างใน แล้วก็จะกัดกินเกสรของกลีบดอก นะฮะอันนี้ก็ทำให้ถั่วก็ผสมไม่ติด และ ที่สุดก็จะเจาะเข้าไปทำลายฝัก นะครับ อันนี้เราก็จะต้องฉีดพ่นป้องกันกำจัด อย่างกรณีหนอน บางคนเขาก็ใช้เชื้อไวรัส NPV 20 cc ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับทีนี้ถ้าเราจะปราบทั้งเพลี้ยทั้งหนอนนะฮะเราก็เอาสารที่ชื่อว่าคิวเทอร์ นะครับ คิวเทอร์ฉีดพ่นป้องกันไว้ นี่ก็ในส่วนของแมลงคราวนี้ไปดูเรื่องโรค ของถั่วเขียวที่สำคัญนั้น ก็ ถ้าโรคที่เกิดทางใบนะ โรคที่เกิดทางใบ และมักจะพบกับใบแก่ก็คือโรคใบจุด ผมจะคุ้นเคยกับโรคนี้ดี เพราะอะไรฮะ เพราะว่า ผม สมัยทำวิทยานิพนธ์ ผมก็แยกเชื้อสาเหตุตัวนี้ ชื่อว่า Cercospora canescens ทีนี้ปกติถ้าเลี้ยงในอาหารวุ้น PDA Potato Dextrose Agar มันจะมีแต่เส้นใหญ่มันไม่สร้างสปอร์ นะผมก็ต้องคิด สูตรเอา ใบถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสง มาผสมกับข้าวโอ๊ต oatmeal นะฮะแล้วก็ผสมกับ อาหารวุ้น PDA แล้วก็เลี้ยง แล้วก็เหนี่ยวนำการเกิดสปอร์โดยการใช้แสง black light นะครับแล้วก็จบปริญญาโทมาได้ก็เพราะโรคนี้มันมักจะเป็นกับใบแก่ครับ ใบจะเป็นจุดเหลี่ยมสีน้ำตาล นะฮะเป็นเหลี่ยมๆตามเส้นใบ นะครับนี่ก็เป็น ตัวหนึ่งที่ ร้ายกาจ นะครับ เป็นโรคที่มักจะเกิดทำลายเสมอ อันนี้จะเกิดมากในช่วงฤดูฝนครับ ฤดูฝน นะแต่พอมาช่วง ที่ เข้าหนาวนั้น ท่านมักจะเจอปัญหาคืออะไร คือโรคที่เรียกว่าโรคราแป้งขาว นะครับ โรคราแป้งขาวนั้นจะระบาดในช่วงที่อากาศแห้งและเย็น พฤศจิกาธันวามกรากุมภากลางคืนหนาวหนาว น้ำค้างแรงกลางวันอากาศร้อนเนี่ยครับ ใบจะเริ่มเป็นผงแป้งสีขาว แล้วก็จะกระจายตัวแล้วจนที่สุดใบก็จะเหี่ยวแห้งไป นะครับ แล้วก็ตอนหลังนี้มีโรคที่สำคัญ คือโรคไวรัส ใบด่างเหลือง นะครับเวลาปลูกไปแล้ว ยอดของถั่วนั้นจะมีอาการ ด่างเขียวๆเหลืองๆเป็นจ้ำนะครับ แล้วก็มักจะระบาดมาก ในช่วง ปลายปี พฤศจิกาธันวา มกรากุมภาประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวกแมลงหวี่ขาวยาสูบ เป็นแมลงพาหะ เราก็ควรจะต้อง ฉีดพ่น นะฮะป้องกันกำจัด แมลงหวี่ขาวยาสูบแหมเดี๋ยวนี้ก็บางคนกลัวสารเคมีเราก็ใช้สารอินทรีย์อย่างที่ชื่อว่า Pre-M ก็ฉีดพ่น นอกนั้นก็อาจจะมีโรคที่นานๆเจอกันครั้งหนึ่ง ก็คือฝักเน่า ที่เกิดจากเชื้อโชนีโฟรา ผมจำได้ว่าผมมากำแพงแสนใหม่ๆ นะฮะมาดูแปลงถั่วเขียว ก็เจอโรคนี้เกิดขึ้นกับฝักถั่วในสภาพที่อากาศชื้น จะเห็นเชื้อราเนี่ย เรียกว่าฟูฟ่องเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ก็คือโรคแมลงศัตรูของถั่วเขียวซึ่งถ้าจะประสบความสำเร็จในการปลูกถั่วเขียว ก็จะต้องหาทางกำจัดโรคแมลงศัตรูเหล่านี้ อย่าปล่อยให้ระบาดหนักแล้วค่อยมาแก้ไขกันในภายหลังมันจะไม่ทันการ นะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน